โหฝั่งนี้ต้องต้องสแกนอ่ะ
เป็นปัญหาแล้วครับ เป็นปัญหาเพราะว่าเขาใช้สแกนลง เอ็ม ยู แอล อี หมดแล้ว
อ๋อเจ็บครับอย่างนี้นี่ถือว่าซูนูฟอร์มตัดสินใจ
อืมใช่
ดักฟันฟรี
ถูกนะ
ถูก ใช่ครับ เป็น Terran ที่ตัดสินใจผิดด้วย
อืม
ผมว่าอืม ตอนนี้ Terran เลือกจะบุกเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเจอ Protoss เล่น Dark Templar เนี่ยนั่นมันหมายความว่าเมื่อเราบุกไปเนี่ย Protoss ก็ต้องเอา Dark Templar มาช่วย defense อยู่แล้วหรือว่าจะเอาที่ฐานก็ไม่ไม่แปลกเพราะว่า unit Protoss จำนวนมีน้อยกว่าคิดว่า
โอ้โหสแกนแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่า
คือ
สแกนได้ตัวเดียวด้วยนะ
บุกไม่เข้าก็แพ้เลยดีกว่าแพ้ได้เลย
คือผม คืออยากจะบอกว่าอิมบาคิวนี่ปิดเกมได้ตั้งนานแล้วนะครับ
อืมถูกแต่ไม่ยอมปิดอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ยอมบุกเอง แล้วตอนนี้
แล้วทำให้ Protoss หาช่องโหว่ได้เนาะ
ตอนนี้ปอตอสกำลังจะนำนำแล้วด้วย
นำไปเยอะแล้วเยอะแล้วแหละเพราะอัปเกรดเลเวลสามอยู่ด้วยแล้วก็
เขา
unit ก็มีพอกัน
อืม
โอ้โหอย่างนี้พลาดครับไวกิ้งมาเจอ
supply นำไปแล้วโอ้โหเยอะเลย
Stalker blink ใส่อย่างนี้ เจ็บนะเมื่อกี้
ว้าวทำไมไม่เข้าไป
เขารอ Colossus ไงครับเมื่อกี้ โอ้โห
ผมหมายถึงว่าอิมบาไม่ยอมบุกแต่แรกเออนั่นแหละ
จบเลยเจออย่างนี้ถือว่าสนุฟอร์มควบคุมจังหวะนี้ได้จริงๆเพราะว่ามีการรอ Colossus ให้ Colossus มาเสมอก่อนแล้วค่อยบุกเข้ามาใช่ไหมแล้วอิมบาคิวเนี่ยเข้ามาปุ๊บโอ้โหโดนบล็อก
อ่าใช่
ซุนวูฟอร์ม ฟอสฟิลดีมากด้วยครับ แบ่งทัพครึ่งหนึ่ง
โอ้
มีการแหลกจากในเกมนะครับ
ตอนนี้ยังจัดการปัญหากระดาษไม่ได้เลย
<laughs> นี่มันฟันฟรีอยู่เลย
คือช่วงที่ได้เปรียบนี่ก็ควรจะบุกนะครับ ไม่ใช่รออย่างนี้ อันนี้บอกไว้
ถูกต้อง
บางครั้งมันปิดเกมตั้งนานแล้วครับ
อืมแต่เขาไปให้เหมือนให้โอกาสซูฟอร์มก็เลยกลับมาได้
เออ
จริงๆอ่ะผมว่ามันควรจะจบตั้งแต่ประมาณนาทีสิบสิบหกสิบห้าครับ
ใช่ ตั้งแต่ที่เขาโฟกัส
ได้โคโลหนึ่งตัวเนาะ
โฟกัส ใช่ฟรี เหรอ
อืมควรจะจบแล้ว
ก็ไม่เข้าใจว่าเขารออะไรเหมือนกัน
เอางานไปเพราะเขาแข็งแกร่ง
จีจีครับ
วู้ สวยงามสวยงาม Protoss ชนะจงเจริญยาฮู
มีคนถามว่าทำไมเลสเจอ Protoss เล่น Reactor Marine แล้ว fast expand ครับ เขาเห็นบ่อยมากนะเขาพูดอย่างนี้
ก็ ก็การติดเลสเตอร์นี่ผมว่ามันเป็นการ ป้องกันที่ดีนะ ดีกว่าติดเทสแลบนะ คือถ้า ถ้าอ่านไม่ออกว่าเขาจะออก อ่าวอไวเลหรือว่า เออไม่รู้จะออกไวเลหรือจะออกสี่เกตอย่างเงี้ย มารีมันก็กันได้หมดนะ แต่ถ้าเราออกเทสแลบใช่ไหมมีมารูเดอร์ แล้วเขาออกไวเลมานี่ก็คือตาย
โอเค พี่จำไปไหนครับพี่จำไปไหน
ประมาณนี้แหละ
คู่ที่สามคู่ที่สามเป็นซาฟาซ่าเจอกับฟอร์มแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นฟาซ่าเจอกับวีออสแทนนะฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราจะดูฟาซ่ากันคู่นี้
โอเค
แล้วคู่ต่อไปให้วีออสเจอกับไอคัสนะครับ แล้วเราจะดูวีออสกันในคู่ต่อไป คือคู่ที่สี่
อืม
มีคนบอกว่าทำไม Terran สู้ Protoss ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแท้งเลย มันเป็นที่คนไทยมากกว่าที่ไม่เล่นกัน เมืองนอกเล่นกันเยอะมากครับ แล้วก็
แทงโหดมากครับ
Protoss สู้ยากมากด้วยขอบอก จริงๆ คนไทยชอบเล่น เอ็ม เอ็ม แล้วก็ Banshee อะไรประมาณนี้ แต่แท้งเนาะพี่ปอมเนาะผมว่า
คือคือ
ง่ายอ่ะง่ายกว่า
เอ็มเอ็ม กับแบนเออ เอ็ม เอ็ม มัน มันเป็น unit ที่ค่อนข้างคล่องตัวครับ
อืม ถูกยืดหยุ่นยืดหยุ่น
ประมาณว่าหุ่นหุ่นเพียว วิ่งกันเร็วเลยแต่ถ้าเป็นแทงใช่ไหมคุณก็ต้องค่อยๆลุกคืบใช้ความใจเย็น
เปรี้ยว ค่อยๆ ใช่
อืม
แต่มัน safe กว่าเยอะคือถ้าเกิดว่าแท้งตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย unit Protoss เพิ่งจะเข้ามาบวกหรือเข้ามาจัดการผมว่าละลายหมดเละเทะ
ละลายครับละลาย ถ้าไม่มีเอ่อ Immortal นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย
อ๋อไม่เหลือขี้เลย
เดี๋ยวผมสร้างห้องแล้วนะครับ ก็ใครนะ เอ่อ ฟาซ่าเจอกับใครนะครับ วีออส วีออสไปไหนแล้วล่ะ วีออสถ้าอยู่ใน stream บอกด้วยนะครับ
ฟาซ่านี่เซิร์ฟใช่ไหม ฟาซ่า Zerg หรือเปล่า Zerg
เซอร์ครับ
สู้กับ Protoss
อืมเป็นแมตช์ที่น่าดูสำหรับ Shattered Temple
แบบนี้เหรอผมว่า
พี่ก็
เซิร์ฟก็ได้เปรียบอ่ะ
ใช่พี่คิดว่า Zerg ได้เปรียบเหมือนกัน
อืมดูไงเซิร์ฟก็ได้เปรียบ
เดี๋ยวผมขอตัด ตัดเอ่อจุดตัด YouTube นิดนึงนะฮะ พอดีผมต้องเอาไปตัด YouTube เดี๋ยวผมขอตัดเข้าคลิปของ TeSS แป๊บหนึ่งครับผม
โอเค ถ้าผมต้องไปเจอจำเล่นอันนี้เนี่ย
เจออะไร เอ่ย
Scav Scav Station
เซิร์ชด้วยนะ เจ็บนะ
Zerg เหรอ
สู้ไงวะ คิดไม่ออก
โวยเลก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่ไม่แย่นะ
ทำไมถึงคิดว่า
สำหรับสแคป
อืม
ไม่แย่
ก็แอร์จะถึงเร็วไงครับ
Scav อืมไอถึงเร็วแต่ก็อย่างว่าเล่นไวเลยไปเจอรถกระโซกกระโซกมานี่ก็ขี้แตกเหมือนกันนะ
เอ่อถ้าจะเล่นโวยเลก็ควรจะมี cannon กันบ้านนะ
โอเค เราจะมาดู Zerg กันบ้าง รอบนี้เรามาดู Zerg ฟาซ่ากันบ้างนะครับ
อืม
พี่จำไม่อยู่นะฮะ
พี่จำไปหาเทคนิคปราบผมอยู่ ThaiStreamer ทัวร์นาเมนต์
โอเค
พี เค โอเคเราไปดูกันดีกว่า
เอ่อคู่นี้สูสีหรือเปล่าหรือว่าใครภาษีดีกว่า
เออสุดสี่นะครับฟาซ่าฟาซ่าลีกอะไรเอ่ย
เดาว่าฟาซ่า ไม่รู้ไดมอนด์ปะไม่ใช่เหรอ
ฟาซ่าเหมือนจะเคยเห็นมากกว่าวีออนนะ
ใช่ใช่
อืมวีออสนี่ผมเพิ่งเคยเห็นมาสองสามรอบ
เพราะชื่อวีออสเท่มากเลยอะผมว่า
ฝีมือเป็นไงบ้าง
ผมชอบชื่อวีออสเขียนมากเลยเขียนสวย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากแป๊บนึงนะครับ
โอตัวใหญ่ๆดูใครดี
ก็ต้องดูเซิร์ฟเอ้ยเมื่อกี้ดู
โอทอสไหม
แต่เพิ่งดูปตอไปเนี่ยเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่
ใช่รอบนี้ดูเซิร์กนะครับฟาซ่าก็จะเป็น
มาดูเซิร์ฟบ้างสิ
first person view แล้วเดี๋ยวก็คุยกันละกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอีกแป๊บหนึ่ง
อ้าวผมหลุด ผมหลุดอ่ะ
หลุดเหรอ เออมันค้างมันค้าง
ผมหลุด
ทูแน็ก
โอเครีรีครับรีรี
รีรีนะครับ
อ่าไม่เรื่องเลยหลุด มีใครใช้โปรแกรมแฮกหรือเปล่า
อืมทูแน็กเน็ต
แล้วแล้วเขาจะถีบเราทำไมล่ะ
เน็ตทูแน็กเนี่ยสมควรที่จะแบบนะ ขอ G-View อัปเกรดเน็ตเดี๋ยวนี้
<laughs> สาธุสมพรปาก
รอมานานแล้วใช่ไหม
ใช่เลยขอไปแล้วยังไม่ได้ขอไปนานมากแล้ว
เฮ้ยนี่พูดออกสื่อเลยเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งขอเป็นสองอาทิตย์
นี่ถึงไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้
อ่าเป็นคู่
อ๋อ
เมื่อกี้ใครชนะ
ที่สามแล้ว
เข้าไปคู่ที่สามยัง
เมื่อกี้ซุนวู
คู่ที่สามแล้วครับ
คุณวูฟอร์ม
ฟอร์มชนะ
ไม่แล้วเกมนี้มีแข่งอยู่ปะ
กำลังจะเข้าเลยครับเมื่อกี้หลุดพอดีทูแน็กหลุดพอดี
กำลัง
เย่มาทัน ตัวแน็กทำดีมาก
ออกให้พี่จำหรอกนะเนี่ยอืม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นไงฟอร์มชนะยังไงวะ
เล่นดีกว่า เอ่อ
ใจเย็นกว่า
อ๋อ
ใจเย็นกว่า
อิมบาคิวอิมบาคิวได้นี่ดีกว่าในช่วงแรกเยอะมากได้เปรียบเยอะมากแต่ว่าไม่ปิดเกม
อิม อิมบาคิวรู้สึกเขาจะถนัดแบบสร้าง unit
นี่ต่อนี่เอาใครอะใครเนี่ยฟาซ่ากับวีออสเหรอ
ใช่ก็คู่ที่สามไงครับฟาซาวีออสหรือยังไง
เวน
วีออสเขารอเล่นนะนะ
เออได้ได้เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวคู่หน้าก็วีออสวีออสเจอกับใครนะคนแรกที่อยู่ซิลเวอร์
ได้ได้ได้ ไอซี ไอ ซี ยู เอ็ก
อ่าใช่แล้วเราจะดูวีออสกันเกมหน้าแต่ว่าเดี๋ยวเกมนี้เราดูฟาซ่าก่อน
ไอซี อันนี้ดูฟาซ่า
จ้ะ
โอเค
ไอ้ยไม่เดี๋ยวนะเมื่อกี้วิจารณ์อิมบาคิวนิดนึงคืออิมบาคิวเหมือนกับสร้าง unit มาอย่างเงี้ยไม่มีการ harass ไม่มีการอะไรเลยแล้วก็ ปั๊มไปเรื่อย
อืม อืมอืมเขาไม่ drop ด้วยนะเขาไม่ยอมเอาไปแบบไป
ๆใช่ใช่คือเขาไม่ทำอะไรเลยไม่ยอม
drop แบบปัญหา
harass ไม่อะไร
ใช่ ใช่
ทำให้ซูนูฟอร์มจากที่ว่าเสียเปรียบก็ฟื้นตัวเรื่อยๆ จนมาเสมอแล้วก็จนมาชนะ
อืม อืมใช่ถูกต้อง จังหวะชนะเนี่ยเป็นจังหวะที่เอา Dark ไป harass นะพี่เนาะ
ใช่
เฮ้ย
นะตกใจตกใจ
ไม่งงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียน list อันนี้นะฟาซ่า เจอวีออสใช่ไหม map Shattered Temple
ใช่ครับ
มันมันเปลี่ยนไงมันเปลี่ยนก็เลยงงง
ไม่ผมเลือก map เองไงเมื่อกี้ผมไม่เห็นพี่จำเขียน map ไว้ให้ในเอ็มเอสผมก็เลยคีย์เองเลย
โอเคไม่เป็นไร
โอเคจ้ะ
โอเค
สแปนนิชิว่านะครับเป็น
เปิดใกล้ๆอย่าง
commentator ชาวไทยอยู่นะฮะเห็นเขาถามเนี่ยก็เป็น commentator นะฮะใช่อีกชื่อหนึ่งชื่อ NotyNote นะครับ พูดอย่างได้ไหม
เอ
<laughs>
อ ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
งั้นตอนนี้คนที่พูดอยู่ก็คือ โอ เจ เอส เอ็ม ซี นะครับกำลังพูดอยู่ตอนนี้นั่นเอง
เอาเอาก็เข้าไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคน
ทะเลนี้ใหญ่จริงนะฮะ
เออเลส
โอเคกลับมาที่เกมดีกว่า
เลส starting ของ Zerg อะเลสว่าอันไหนดีสุดระหว่างเก้า เก้าโดนแล้ว Overlord แล้วก็สิบโดนใช่ไหมหรือว่าสิบโดนแล้ว Overlord
ผมมองว่าสิบสิบโดน
ผมเคยดูนะเมื่อนานมาแล้วงานแข่งของเอ่อ เจ เอส แอล นี่แหละผมเคยดูนะเขาเล่นเหมือนกันเลยสองคนผมจำไม่ได้ว่าใครนะคนหนึงเล่นเก้าโดรนกับอีกคนหนึงเล่นสิบโดรนเนี่ย เท่ากันหมดเลยนะ
เออ
อืมไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ
อ้าว ไม่ได้แตกต่างเนี่ยเหรอ
อืมแต่นานแล้วนะ
จริงเหรอไม่แตกต่าง
นานมากๆแล้วนะตั้งแต่สมัยผมภาคใหม่ๆ
ไม่เป็นไง ไง timing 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 ยังไง
อ่ะ
timing ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วในช่วงสร้าง starter เอ้ยแล้วแล้วถ้า
แต่ income ไม่
สิบเอ็ด
มันไม่ต่างกันมากมันไม่ต่าง
แตก ไม่ต่าง
แล้ว
กันมาก
แล้วถ้าโดนแล้ว Overlord อะ
หืม
สิบโดนแล้ว Overlord เหรอ
ก็ไม่ต่างจากเก้าโดรนแล้ว
โกงหนึ่ง
Overlord นะฮะเท่าที่ดู
มันต้อง Overlord ก่อนสิแล้วก็สิบโดน
สิบเอ็ดไปถึงสิบเอ็ดโกงหนึ่ง
อ๋อ
ตรงหนึ่งใช่ไหม
อันนั้นผมก็คิดว่าไม่ต่างแต่ว่ามันไม่คุ้มที่จะทำอ่ะ <laughs> มันมันจะเสียเยอะกว่าตรงที่
เลอร์คิลเลอร์ชอบทำคิลเลอร์คิลเลอร์กับเซนอ้าวโปโปวีออสโดนไปแล้วหนึ่ง
เออเราไป cancel
คือความจริงน่าจะรู้สึกตั้งนานแล้ว
โปปะนะ
ใช่
ก็นิ่งไปสาม
โดนกัดตลอดเวลา
แล้วนี่วีออด ค้างสามตัว
อืม ไม่ทำอะไรเลยสามตัว ยืนอยู่เฉย
วอต
อุ้ยตอนนี้คนดู เก้าสิบหกคน
นี่เขาเป็นอะไร
ๆโอ้ย
นะฮะอาจจะประสบปัญหาการแหลกกันนิดนึงนะครับ
วีออสเขา
live stream
ดูนะครับเนี่ยเห็นว่า probe ค้างสามตัวยังไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
โทรไปหาวีออดหน่อย
บอกให้เอา probe ผมบอกได้ไหมเนี่ย
รีได้ป่าวะ
เฮ้ย ไม่ได้
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเขา ไม่เป็นไรถือว่าเป็นของเขา
โอเค
ดูฟาซ่าเราวันนี้เราโฟกัสฟาซ่า
โอ้ยทำไมยังไม่สร้าง Cybernetic Core
เราโฟกัสฟาซ่าครับทูแน็กครับ
supply ก็บล็อก
ดูไปดูมาเชียร์โปรตอสซะงั้น
ทำไมทูแน็กทำตัว
เออ
คือตอนนี้เหมือนเขาให้ความเหมือนเขาให้ความสนใจกับโป๊ปที่แอบอยู่ในบ้าน
อย่างนี้ครับ
Zerg อ่ะเขาคลิกไปดูบ่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
เอาทำไมทำอย่างนั้น โอเค จี จี
ไม่มันเป็นไปได้ว่าเขาจะไอ้นี่ไง
จบแล้ว ไม่ไม่จบจบแล้วพี่จบแล้ว
อืมก็คือ ก็คือ
ยัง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 
เขา เขาให้ความสำคัญผิดไงเขาไม่ให้ความสำคัญกับโป๊ปที่
ตอนนี้ตอนนี้เฟซ่าเห็นโผล่แล้ว
ใช่ก็คือทำให้เขา miss micro ไปเยอะไงบางทีลูกี้อ่ะถ้าจะ harass อ่ะมันอ่ะเห็นปะ เขาให้ความสำคัญผิด
อืม
แล้วก็ทำ
นี่มาดูมาดู Protoss หน่อยครับวอลบ้านไม่เป็นอ่ะ
ไอ้วอลอย่างนี้ไม่อินนะ
เฮ้ยเราบอกแล้วเราไม่ดู Protoss เราจะดู Zerg เกมนี้
ดู Zerg แต่วอวออย่างนี้กันได้ดูเนี่ยกันได้กันได้
ยังยังพอได้อยู่มันก็ไม่ได้แบบทำให้แพ้มาก
มัน มันวิ่งเข้าไปได้อ่ะ
ก็ใช่สองตัวไงสองตัวกันจากที่ว่าต้องใช้ตัวหนึ่ง
คือหนึ่งตัวเลย จะดู Zerg โอเคเราดู Zerg โอเคโ
แต่ว่านี่
อ่า
ฟกัส Zerg Zerg แล้วโฟกัส
ไอ้นี่ mistake มากเลยนะครับเอา Zealot ออกไปอย่างนี้
เราดู Zerg เราดู Zerg เลยเราดู Zerg คือตอนนี้ Zerg บุกอ่ะ
เซิร์ชทำดีมากครับ
ทำโคตรดีใช่ไมไมโครด้วยนะโอ้ไม่ไม่ตายเลยอ่ะ
ไมโครด้วย
โอ้คนละระดับเลย
เอาเข้าเอาเข้าทีมชาติได้ไหม
อืมเก่ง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 
ฟาซ่านะ
<laughs> เล่น
ต่อ
ทำดีจริงๆทำดี
ดีครับเล่นดีไมโครดีมากครับ
ใช่จบแล้วด้วย
โอ Zergling ดี
สังเกตว่าจะมี Zergling สองตัวที่สีแดงครับเป็นเพราะไมโครแต่ที่จะตาย
ใช่ เป็นเพราะไม่ ก็คือพอ Zealot ต่อยสองทีปุ๊บเอาหนี Zealot ต้องต่อยทั้งหมดสามทีถึงจะโจมตี
อืม
Zergling หนึ่งตัวตายแล้วถ้า Zealot อัปเกรด damage บวกหนึ่งต่อยแค่สองทีตาย ดังนั้นเขาถือ
จีจีครับ
อาณาจักรที่เกรียงไกรยิ่งใหญ่อย่างโปรตอสต้องมาเจอ
อย่าง
Zergling แปดตัวฆ่าตายนะเสียใจจัง
ไม่นะเป็นเพราะเขาเล่นดีด้วยนะ วีออกยังต้องปรับอีกเยอะเลยครับ
อืมไมโครด้วย ใช่วีออสโอ้แล้วออก Robo ด้วยทำไมอ่ะ
น่าจะเป็นการพาร์ทพาร์ทโปโลหรือเปล่า
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเราก็ค่อยวิจารณ์เขาเกมต่อไปอีกทีกันอ่าอาจจะมิดกันนิดนึงคือ
ไม่เป็นไร
อยากให้วิจารณ์กันทีละคนเขาเขาจะได้มาดูย้อนหลังแล้วเขาจะเห็นว่าใครครับ
ต่อเลยวีออส วีออสเจอ ไอ ซี ยู เอ็กซ์ เราจะ วี อาร์ เราได้วิจารณ์ วีออส แล้วเจอ ไอ ซี ยู เอ็กซ์
ดัดไหนครับ
ไอ ซี เอ็กซ์ นี่เทอร์แลนด์ใช่ไหม
เอาพี่จำ พี่จำสร้างเลยครับ
ขอ
ขอพูดถึงฟาซ่าเมื่อกี้อีกนิดนึงขอขอพูดอ่าให้ให้พูดถึงฟาซ่าเมื่อกี้อีกนิดนึงคิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็คือเขาตัดสินใจดีนะที่บ้านใกล้เราอัพหมาเร็วอ่ะถือเป็นอะไรที่จะสร้างความได้เปรียบได้
อืม
เพราะว่ายังไงถึงแม้จะเจาะเจาะอินไอเจาะไม่เข้ายังไงเราก็สามารถตี gateway ฟรีได้ตี cybernetic ฟรีได้นะ
อืมโอเค
คือ
ไม่หรอกนะจังหวะคือเขาบอลไม่ดีด้วย
ถูก
อ๋อหมายถึงไอ้ วีออสนะ
อืม
ใช่ เป็นการ war ที่ผิดวีออสต้องเอ่อถ้าดู replay นี้ครั้งครั้งหลังก็คือไปดูใน YouTube นี่
โอ โอเคถ้าเรารู้ว่าวอลไม่ดีใช่ไหมครับก็เอา
อย่าลืมไปหา
Zealot มากันสองตัวงั้นก็ได้ครับเมื่อกี้เอา Zealot ออกนอกบ้านโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ใช่
คือเซนากาตรงนั้นมันไม่ได้ช่วยทำอะไรให้
ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วย
ใช่ใช่เซนากาตรงนั้น ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่ามันเกิดตรงใกล้ๆกัน
มันมองไม่เห็นมันติดใกล้กันมองไม่เห็นอยู่แล้วไปยืนตรงนั้น
ไม่ไม่ประโยชน์อยู่แล้ว unit ที่ควรยืนที่เซนากาควรจะเป็นโผบครับ
ใช่
วิ่งไวกว่าด้วยนะวิ่งไวกว่า Zealot
แต่ยังไงก็สู้น้องลิงน้องลิงไม่ได้น้องลิงเร็วกว่าเยอะ
อืมถูก Zergling ขี้โกงมาก
ย่อเจอไอ้คักโอเคครับ
Zergling เก่ง
ดีนะ
คู่นี้เป็น
สองคนนี้มีอะไรต้องปรับเยอะเออพอๆกันแต่ผมว่าไอคัก ยังเล่นดีกว่านะครับในช่วงสิบนาทีแรก